อ่ะพี่วิน
อ่า
ครับ
เป็นยังไงบ้าง
กลับมาเมืองไทย
ห่างหายไปนานมาก
หายไปนานแล้วครับก็ส่วนใหญ่ก็คือไปงานต่างประเทศมากกว่าอะไรเงี้ยครับนี่น่าจะเป็นแบบหลายเดือนเหมือนกันที่มีอีเวนท์ที่ไทยครับก็ก็ดีใจที่ได้กลับมาเจอแฟนๆชาวไทยครับ
คือช่วงที่ผ่านมาคือแทบจะไม่อยู่บ้านที่ไทย
ใช่แทบไม่ได้อยู่ไทยแล้วก็ทำงานจริงๆคือแบบช่วงนี้เราเป็นช่วงที่แบบเตรียมตัวเปิดซีรีส์เรื่องใหม่ด้วยครับผมแล้วก็ประจวบกับงานของบริษัทผมมันยุ่งมากๆด้วยครับก็เลยแบบเราอาจจะหายจากโซเชียลไปด้วยว่าเราแบบต้องเข้าออฟฟิศอะไรอย่างเงี้ยครับ
เห็นว่ามาไทยได้แป๊บเดียวเดือนหน้าก็ต้องไปต่างประเทศไปรับรางวัลด้วยใช่ไหม
ใช่ครับเดือนหน้าก็จะมีงานรับรางวัลครับที่เป็นรางวัลที่แฟนๆช่วยกันโหวตที่เกาหลี
เป็นรางวัลอะไรยังไงนะครับ
เป็นรางวัล Rising Star ครับผมก็เป็นรางวัลที่แฟนๆช่วยกันโหวตแล้วก็โอ้ขอบคุณแฟนๆเพราะผมเป็นตั้งแต่แบบ process ตั้งแต่เขาประกาศรายชื่อ line up ว่ามีใครบ้างอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แฟนๆทุกคนแบบช่วยกันโหวตเข้ามาให้จนแบบเราได้
ซึ่งวินเป็น นักแสดงไทยคนแรกที่ได้รางวัลเลย
คนแรกหรือเปล่าไม่แน่ใจจะน่าจะ
อืมตอนที่เขาบอกว่าเออเราได้รางวัลนี้อะไรเงี้ยเรารู้สึกยังไง
ก็ดีใจดีใจ เพราะว่าเป็นรางวัลที่แบบที่ประเทศเกาหลีเลย ซึ่งเป็นแบบโหประเทศแบบ ที่แบบอยู่ในวงการที่เป็นยิ่งใหญ่มากๆอะไรอย่างเงี้ยครับเราก็แบบดีใจมากๆที่แบบมีโอกาสได้ไปถึงต่างประเทศแล้วก็มาต่างประเทศ
ตื่นเต้นไหมครับเพราะว่าเราก็ต้องมีการเตรียมคำพูดไปขอบคุณพูดบนเวที
ตื่นเต้นมากเลยครับตื่นเต้นมากว่าจะพูดภาษาเกาหลี
เฮ้ยจริงเหรอแสดงว่าเรามี
อ้าวจริงเหรอ
ใช่
การฝึกซ้อมไปแล้ว
안녕하세요
ว้ายแค่นี้เหรอ
อ่า พี่กำลังจะบอกว่าไม่ใช่พี่กำลังจะบอกว่าเรา sample โอ้โห
ครับ
ก็คืออยากอยากที่จะพูดเป็นภาษาเขา
ใช่ใช่ก็จะพยายามเดี๋ยวลองดูก่อนนะลองดูยังไม่ commit โอเค
อืมอย่างเวลาไปเมืองนอกนี้มันแบ่งเวลาดูแลธุรกิจเรายังไงบ้างเพราะว่ามันจะเปิดไลน์ใหม่ๆอะไรอย่างเงี้ย
ก็อืมส่วนใหญ่ก็แบบ meeting ออนไลน์อะไรเงี้ยครับคุยกันออนไลน์แต่ว่าก็คุยกันตลอดไม่ว่าเราจะไปประเทศไหนก็ตามอะไรเงี้ยเราก็มีไลน์คุยกันตลอดแล้วก็มีแบบ meeting กันถ้ามันจำเป็น
แล้วตอนนี้คือธุรกิจไปถึงไหนยังไงแล้วคะ
ธุรกิจก็ไปเรื่อยๆครับก็อยู่ในช่วงที่แบบพอเราเริ่มมีหลายสาขาอะไรเงี้ยครับเราก็เริ่มทำให้มันเป็นระบบมากยิ่งขึ้นเริ่มสร้างมาตรฐานให้มันแบบว่าคงที่มากๆครับเพราะว่ายิ่งมันแบบมีหลายสาขามากๆมันก็ยิ่งแบบคุมพวกเอ่อมาตรฐานได้ยากเหมือนกันอะไรเงี้ยเป็นสิ่งที่ท้าทายสำหรับเรา
ตอนนี้ที่เปิดไปกี่สาขา มีกี่สาขา
เอ่อตอนนี้ประมาณสิบสองครับ
เท่าไหร่นะ
สิบสอง
แล้วพอมันเติบโตมันมีปัญหาอะไรให้เราต้องเคลียร์หรือต้องติดตามตลอดไหมครับสำหรับตัววินเอง
ใช่ โอ้โหทั้งวันครับตลอดตลอดปัญหามันเยอะมากคือมันพอมันเป็นสาย
โอ้โหทั้งวันเลย
เอฟ แอนด์ บี อะครับมันเป็นอะไรที่มัน detail มากๆเรื่อง hygiene ก็สำคัญทุกเรื่อง operation ก็สำคัญมากๆอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วยิ่ง product ของผมเป็น product ที่มันต้องแช่ตู้เย็นอะไรเงี้ยปัญหาเรื่องไฟไฟดับอะไรอย่างเงี้ยครับก็เป็นปัญหาหมดเลย
จริงเหรอมันมีมีปัญหาแบบจุกจิกแบบเนี้ยนะ
แต่วินก็แก้ไข
ใช่ใช่แต่ว่าเรามีทีมนะครับคือคือช่วงแรกๆก็อาจจะเป็นเราที่แบบอ่าต้องทำเองอะไรเงี้ยแต่ว่าพอเรามีทีมเยอะขึ้นอะไรเงี้ยครับมันก็จะเป็นเลเวลไปว่าแบบปัญหาอย่างนี้ก็คือคนนี้แก้ไป
อ่าอ่าอ่า แต่จุกจิกขนาด
แต่ก็รับมือได้ทุกเคสเลยใช่ไหม
ก็
รับมือได้ทุกเคสไหมหรือว่า
เริ่มจะไม่รับแล้วครับตอนนี้
ไม่รับเราต้องรับสิเราเป็นผู้บริหาร
ครับผมก็รับรับรับมือครับคือเราก็พยายามเนี่ยแหละครับสิ่งที่ผมกำลังสร้างผมพยายามสร้างแบบมาตรฐานทั้งระบบของทีมงานเราด้วยให้ให้เป็นขั้นเป็นตอนแล้วก็ให้คนรู้ว่าทุกคนรู้ว่าตรงไหนคือ
อืม
part ที่เราต้องรับผิดชอบเพราะว่าถ้าทุกปัญหามันวิ่งมาถึงผมคนเดียวเนี่ยก็ไม่ไหวอยู่แล้ว
ก็ต้องจัดการได้ใช่ไหมวินเพราะงานเราก็ต้องทำงานหลักเราก็ต้องเอาแล้วก็อาชีพธุรกิจเราอีกอะไรเงี้ย
อันนี้
ก็พยายามพยายาม balance เวลาให้มันดีที่สุด
อันนี้ก็คือวินเป็นเจ้าเจ้าของคนเดียวไม่ได้มีแฟรนไชส์ใช่ไหม
ไม่ได้มีครับไม่ได้มีใช่
ทำไมเราถึงเลือกเป็นดูแลคนเดียวทั้งสิบสองสาขาเลย
เพราะว่าเรารู้สึกว่าเราอยากจะคุมมาตรฐานของมันออกมาให้ดีที่สุดนะครับแล้วยิ่งเป็น product ที่แบบมันไม่ใช่แค่ handmade แต่ว่ามันเป็น art made ที่แบบว่าผลิตด้วยมือคนจริงๆทุกชิ้นเลยอย่างเงี้ยครับเรารู้สึกว่าเรายังไม่อยากไปสเกลแบบนั้น
อืมอย่างนี้พอปลายปีมันเริ่มคิดไหมว่าเราอยากแตกลายทำอย่างอื่นไหมขยาย
โอ้มีครับมีอีกหลายแบรนด์ที่กำลังจะ launch ครับผม
อืม
คือคือจะจะทำประเภทของกินขนมไปตลอดเลยหรือว่ามอง
มีหลากหลาย ใช่
ตอนนี้คือไม่เป็นนักแสดงแล้วเนาะ
เป็นครับเป็น
อ๋อ
เป็นอยู่เป็นอยู่เป็นอยู่
ยังทำยัง ยังรับอยู่ใช่ไหมวิน
เรารับอยู่ครับรับอยู่ครับจ้างได้ครับจ้างได้
จริงเหรอ
ถ้าไม่งานจะเป็นนักแสดงแล้วสองเรื่องอันไหนจะมาก่อนกัน
อะไรนะ
เรื่องที่แถลงไปอันไหนจะมาก่อนกัน
มีเด็ก
อินิมาสองมาก่อน
แล้วที่เออ
อ่า
ใช่ใช่กำลังจะถ่ายก่อนครับแต่ว่า Scarlet นี่นะคือแบบถ่ายไปแบบช่วงต้นปีหน้าเลย
วินเคยได้ยินเรื่องแซวเรื่อง Scarlet ไหมคะ
เรื่องแซวเหรอ
ว่า
ถ้าถามว่าถ้าใคร
ว่าจะถ่ายจบกี่โมงเหรอ
ไม่ไม่จบไม่กี่โมงถ้าถามว่าถ้าใคร
ใช่ ใครไม่ว่าก็
ใครไม่ว่างคือตายก่อน
ตายก่อนเลย
เออ
เออ
แล้วผมจะตายก่อนไหมเนี่ย
แต่ตอนนี้ทุก
โอ้
ก็
ย
อุ๊ย
คือเราเยอะ
แต่ตอนนี้ทุกคนแย่งกันตายนะ
แย่งกันตายใช่ไหมเพราะแต่ละคนก็โหคิวแน่นกันหมดเลยใช่ครับผมก็แต่ว่าเขามีล็อกคิวไว้หมดแล้ว
ใช่ ใช่
อ่า
คือใครห้ามรับงานอะไรก็แล้วแต่เลยในช่วงเวลาที่เขาจะถ่ายอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่า
อืม
เออ
อืม
ซึ่งยังไงมันมันเราของวินประมาณปลายปีหมดเลย
ของผมก็คือเดี๋ยว Enigma สองนี่ใกล้จะเปิดมากแล้วครับแล้วก็เดี๋ยว Scarlet เนี่ยอย่างที่บอกจะถึงต้นปีหน้าใช่
ถ้าเดินทางบ่อยอย่างนี้มีเวลา ฟิตหุ่นหรืออะไรไหมครับเพราะว่ามันเดินทางมันก็ต้องมีการเจ็บป่วยบ้างสำหรับตัววินอะไรครับ
โอ้ย
ช่วงนี้ก็ค่อนข้างฟิตพอสมควรแล้ว
ฟิตอันนี้คือเพื่องานหรือว่าเพื่อร่างกายของตัวเองเพราะไม่อยากให้เป็นไข้
ช่วงนี้ ที่บอกว่า เพื่องานเพื่องานเพราะว่าเพราะว่าเราจะเปิดซีรีส์เรื่องใหม่ด้วยครับผมก็คาดว่าคือน่าจะต้องใช้หุ่นพอสมควรเลยครับก็เลยแบบว่าเตรียมตัวเต็มที่
อ๋อ อันนี้คือลีนออกหรือเพิ่มอะไรยังไงครับ
ช่วงนี้คือก่อนหน้านี้ผมอาจจะแบบ lean แต่ว่าไม่ได้ lean มากเท่าตอนนี้ตอนนี้ผมว่า lean มากๆแล้วก็พยายามทำให้ไซส์มันใหญ่ขึ้นด้วย
ให้มันดูหนาขึ้นเหรอ
ไซส์ให้มันดูหนาขึ้น
แล้วผลตอบรับน่าพอใจ
แล้วเป็นไงเป็นไงบ้างพอลงมาทีเสร็จปุ๊บนานๆมาทีก็ สร้างตำนาน
ก็มันเล่นมามันก็อยากจะอวดนิดนึงไงเอาพูดตรง
เอ้ ย
กดตอนนี้ก็ได้อ่ะ
มีสบาย
ๆอะไรนะ
เรากดตอนนี้เอาตอน
ไม่มี insert ใช่ไหม
เออไม่มี insert หายากจังเลย
ขึ้นภาพตรงนี้
ไม่มีแต่ว่าเราไปดูในซีรีส์
อะไร เออ
อ่าใช่ใช่
จริงๆมันเขินไหมหรือว่ายังไงพอลงไปทีแล้วคนจะต้องมาแบบไฟลุกตลอดเวลาทั้งที่ไม่อยู่ทะเล
จริงๆมันก็แอบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันก็แอบ ลุ้นเหมือนกันนะว่าแบบเออจะเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าแบบเราก็เราก็อุตส่าห์ใส่ไว้รูปสุดท้ายไงแล้วเราก็แบบเขินจะเอาไว้รูปแรกมันจะดูแบบ
ดูดูตั้งใจไปเหรอ
เออตั้งใจเกินไปอะไรอย่างเงี้ยเลยแบบใส่เป็นรูปสุดท้ายครับ
แต่คือนี่คืออยากที่จะให้คนเห็นว่าสิ่งที่เราทำมามัน
อยากให้คนรอติดตามซีรีส์นะครับเป็นแบบ spoil เล็กน้อยอะไรนะ
จะมีโชว์ใช่ไหม จะมีแอบ
อ๋อ
อ่าอ่าเอาละ
โชว์โชว์
ไม่รู้ยังไม่บอกนะ
อ่า
เอาละ
ไม่เพราะว่าในภาคหนึ่งอ่ะมันในภาคหนึ่งมันค่อนข้างที่จะโชว์เยอะ
เกริ่นไว้ก่อนเกริ่น ใช่
จนเราบอกว่าไม่ใช่น้องวินแล้วให้เรียกว่าพี่
อ่า
พี่ครับตอนนี้ก็ต้องพี่คือหลังจากนี้เป็นพี่แล้วไม่มีคำว่าน้องใช่
เอา
คือคือไม่มีแล้วเหรอ
เออเพราะอะไรเพราะเพราะว่าอะไรเพราะหุ่นมันเลยต้องให้เรียกพี่หรือว่าเพราะแบบว่าเข้มเข้ม
คือยังไงคือยังไง
เพราะอะไรเดีย
เออ
โตแล้วเหรอ
เพราะหุ่นไงหุ่นเห็นไหมหุ่นก็แบบโตแล้วดูเป็นแบบร่างผู้ใหญ่แล้ว
โอ
เอา
ไม่ใช่ร่างน้องวิน
้ เออแสดงว่า
คือไม่มีแล้วน้องมีสามขวบ
ไม่มีแล้วไม่มีแล้วห้ามเรียกน้องวิน
อ่าแสดงว่าวินก็ชินกับคำว่าร่างทองแล้วเพราะตอนนี้ร่างทองกำลังมา
ดูไม่รอเหรอ
ก็พยายามพยายามทำให้มันดีที่สุดเพราะว่าคือโจทย์ของผมอะยากมากๆคือผมมากินน้อยมากคือวันหนึ่งบางวันผมแทบไม่กินข้าวเลยอะไรเงี้ยกินแต่อกไก่ปั่นแบบวันละสี่ขวดทั้งวันนะครับกินแค่อกไก่ปั่นสี่ขวดแต่ว่าเราพยายามจะทำให้ตัวใหญ่ซึ่งแบบเราไม่กิน carb เลยมันก็ยากเหมือนกันที่แบบเราจะทำอะไรเงี้ย
พอคนพอคนเอ่อพอคนแซวเยอะๆพอเวลาเจอแฟนๆเขามีทักเรื่องนี้ไหมอ่ะ
เรื่องหุ่นเหรอครับ
ร่างทองอ่ะ
เออร่างทองอ่ะ
ก็มีก็มีแซวๆกันในออนไลน์นี่แหละครับว่าแบบ
อืม
หน้าคิตตี้ body Marvel อะไร
เออจริงๆหลายคนบอกว่า
พี่เขาขอดูเป็นออเดิร์ฟก่อนไหม ขอดูเป็นออเดิร์ฟ
อืม
ไม่ได
ก่อน
ไป้เลย
รอดูรอดู
จริงๆเมื่อกี้วินบอกว่า
ไม่ได้
มันกินแต่อกไก่เดียวมันมีมุมที่จะแบบว่าท้อแท้ไหมว่าทำไมถึงไม่ไปกินมาการองที่เราทำเองอย่างเงี้ย
โอ้กำลังจะโยงเข้าให้เลยแต่
เออ
เออ
โยงแล้ว
จริงๆมันมันมันท้อแท้ไหม
ก็ก็คือบางทีแบบถ้ามันมี cheat day อะไรเงี้ยผมก็ต้องกินมาการองทุกวันอยู่แล้วใช่ซึ่งมันอยู่ชั้นเจ็ดด้วยไง
เออ เออที่ไหนที่ไหน
ที่ที่นี่
อ๋อที่นี่
ที่นี่
เซ็นทรัลเวิลด์เซ็นทรัลเวิลด์
อ๋อเนี่ยชั้นเจ็ดเออ
ใช่พูดชื่อไม่ได้แต่ว่าอยู่ที่นี่
อ่า อ๋อ
ที่นี่
เออ
ชั้นเจ็ด
ตัดวินเหนื่อยอยากกินของหวาน
แต่แสดงแสดงว่ามันก็มีอารมณ์บางทีรู้สึกว่าอยาก cheat day
ใช่ใช่มัน cheat day ทุกคนมันแบบคือถ้ามันทรมานเกินไปชีวิตมันจะไม่มีความสุขแล้วเพราะฉะนั้นผมว่าสุรีตอบโจทย์ในเรื่องความสุขด้วยนะครับ
เออ
อืม
คือทานแล้วอร่อยแล้วก็แบบเออเป็น
อืม
cheat day ของเราได้
อะไรอย่างไปเมืองนอกมันมีกินเหรอหมายถึงอกไก่หรือว่าเอาไปเอง
ใช่ อกไก่ใช่ไหมครับถ้าถ้าไปเมืองนอกพยายามกินแบบโปรตีนแบบอกไก่จริงๆอะครับไม่ใช่อกไก่ปั่น
แม้เราไม่ได้เจอวินนานแต่ว่ามันก็มีข่าวคราวให้เราถามถึง
เอาละ
ครับ
อ่า
เอาละ
เออ
ขออนุญาตถามเลยละกันได้ได้ติดตามค่ะ
ยังไงบ้างกับแคปชั่นนั้นๆกับแคปชั่นนั้นๆ
ครับ
พี่ไม่รู้ว่าวินกับพี่แปลเหมือนกันหรือเปล่า
Friendship
ครับผมเรื่องอะไรนะฮะ
เออ
Friendship Friendship
เอา
เรื่อง friendship นะ
ก่อนอ่ะ
friendship friendship
กับ
ก็ก็เป็นเรื่องก็เป็นเรื่องที่อธิบายไงดีก็เป็นเรื่องก็เป็นเพื่อนตามที่ผมบอกเลยครับตามที่พี่เขาบอกเหมือนกันครับผมก็ก็ความหมายตามนั้นเลยใช่
ตอนแรกตกใจไหมคะที่มันมีภาพออกมา
ตกใจไหมหรอถามว่าตกใจไหมไม่ได้ตกใจขนาดนั้นเพราะรู้สึกว่าเราก็คือเราอ่ะไปทำธุระของเราที่ที่นั่นที่ที่เกาหลีนะครับผมแล้วก็ มีเป็นจังหวะพอดีที่แบบอ่ะเขาอยู่เหมือนกันก็เลยแบบอ่ะชวนเดินเล่นกินข้าวซึ่งเรากับเพื่อนทุกคนไม่ว่าจะผู้หญิงผู้ชายอะไรเงี้ยเราใช้ชีวิตปกติแบบนี้อยู่แล้วอะไรเงี้ยครับก็เลย
พอเราถูกจับตามองเนี้ยเราต้องใช้ชีวิตมันจะดูกดดันขึ้นไหมวิน
กดดันขึ้นไหมคือ
พอมันเป็นข่าว
ผม ผมก็มีข่าวเรื่องพวกนี้จริงๆมันมาตั้งนานแล้วแต่แค่แบบมันอาจจะแบบอ่ะไม่ได้รู้วงกว้างเท่านี้อะไรอย่างเงี้ยครับผมผมก็ใช้ชีวิตปกติของผมอยู่แล้วอะไร
แต่ว่าหลายคนห่วงในเรื่องอีกอย่างหนึ่งคือเรื่องว่ามันมีการติดตามอะไรอย่างเงี้ยเพราะ
ความเป็นส่วนตัว
ใช่เลย
ขนาดไปต่างประเทศ คุณยังถูกออก
อ่ะตอนนั้นวินรู้ไหมว่ามีคน ยกขึ้นมา
ถ่าย
รู้ครับรู้ครับคือคือผมอยู่กับอะไรแบบนี้มานานมากๆแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ไม่เคยรู้สึกว่าโอเคกับสิ่งเหล่านี้อยู่แล้วตั้งแต่แรกอะไรอย่างเงี้ยครับก็ไม่อยากให้ อยากให้เคารพพื้นที่ส่วนตัวของทุกคนละกันนะครับไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามไม่ว่าจะเป็นศิลปินหรือว่าเป็นใครที่ทำอาชีพไหนก็ตามนะครับก็ ควรได้ความเคารพในเรื่องของความส่วนตัว
อย่างพอเจออย่างนี้วินมีวิธีจัดการในตัวเรายังไงบ้างว่าหลีกหนีเดินไปหรือว่า อะไรยังไง
ก็ส่วนใหญ่ก็จะหนีครับ คือแบบเราจะเดินซ้ายปุ๊บอ่าเราไปขวาแล้วอะไรอย่างเงี้ยตามไม่ทันนะไม่ทันผมเร็ว
เดี๋ยวนะสับสับขาหลอกอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ใช่
แต่ว่าแต่พอเจอแบบเนี้ยมันทำให้เรากลัวไหมคะกลัว
ครับ
กลัวการในการใช้ชีวิตส่วนตัวเวลาออกไป
หวาดระแวงอะไรอย่างเงี้ยเออ
ไม่เลยครับไม่เลยครับคืออย่างที่ผมบอกผมมีมีเรื่องอะไรแบบเนี้ยจริงๆมันก็แอบเห็นในโซเชียลมาอยู่ตลอดแล้วก็เรารู้สึกว่า
ข้างนอก
ก็คือเราก็ใช้ชีวิตกับเพื่อนมันจะกลายเป็นเราไม่มีเพื่อนไปเลยเหรอเราไม่สามารถแบบไปใช้ชีวิตกับเพื่อนแบบปกติได้เลยเหรออะไรเงี้ยเราก็เลยมองว่าแบบเออมันเป็นชีวิตส่วนตัวของเราแล้วเราก็ไม่ได้เดือดร้อนใครอะไรเงี้ยเราก็ใช้ชีวิตของเราไป
อยากบอกอยากบอกใครที่สมมุติว่าไปเจอวินในพื้นที่ต่างๆอะไร
ถึงแม้จะ
ครับ
อย่างเงี้ย จะมีวิธีการยังไง
ก็ ก็จริงๆไม่ใช่แค่ผมหรอกจริงๆผมก็ได้ยินเรื่องของศิลปินท่านอื่นค่อนข้างเยอะอะไรอย่างเงี้ยครับก็อยากจะให้เคารพพื้นที่ส่วนตัวซึ่งกันและกันจริงๆอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วเราอาจจะแบบเห็นขอถ่ายรูปจบแล้วก็แยกย้ายอันนั้นเราโอเคไม่ได้ติดเลยแต่ว่าถ้าเกิดตามเดินตามขับรถตามอะไรอย่างเงี้ยผมว่ามันเป็นอะไรที่ค่อนข้างแบบรุกล้ำพื้นที่ส่วนตัวกันนิดนึง
แต่แต่ด้วยความชื่อเสียงของวินคนที่อยู่รอบข้างเขาค่อนข้างได้รับผลกระทบ
เออ
ครับ
เวลาที่แบบเออ
ค่อนข้างที่จะเออแล้วโยงไปนู้นเรากลัวไหมว่าครั้งต่อไปเราจะไม่กล้าไปด้วยกันหรือว่าไม่กล้าทำกิจกรรมด้วยกันเป็นหมู่คณะอะไรอย่างเงี้ย
กับเพื่อนๆเรา
อืมสำสำหรับฝั่งผมเองอะผมรู้สึกว่าผมปกติเลยครับอย่างที่ผมบอกว่ามันมันมันคือเรื่องปกติของผมที่ผมจะไป hang out กับเพื่อนไปทานข้าวกับเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยครับมันค่อนข้างเป็นอะไรที่คือเวลาพักผ่อนเราก็น้อยมากๆอยู่แล้วอะครับแล้วถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ทำสิ่งเหล่านั้นเลยผมว่าโอ้ชีวิตผมก็คงเครียดมากๆเลยครับก็เลยแบบเออใช้ชีวิตปกติในส่วนของผมแต่ว่าก็ของฝั่งคนอื่นถ้าได้รับผลกระทบเนี่ยผมก็รู้สึกว่า ผมก็เห็นใจเขามากๆแล้วก็รู้สึกว่าไม่รู้จะทำยังไงเหมือนกันที่แบบจะให้ทุกอย่างมันโอเคเพราะว่าเจตนาของเราคือเรา เขาเรียกว่าไงคือแบบเราปกติอ่ะเออเราแค่กินข้าวอะไรอย่างเงี้ยครับไม่ว่าจากกับคนไหนก็ตาม
แต่เพื่อนๆเราโอเคใช่ไหมเวลาเราไป
เพื่อนๆมีบ่นไหมอะเวลาที่ไปแล้ว
หรือว่ามีการแบบหรือว่ามีการแจ้งให้เพื่อนทราบก่อน
คือเพื่อนๆเนี่ยเขาจะหมายถึงว่าเขาจะชินกับผมละ <laughs> เขาจะชินแล้วว่าแบบโอเคเดี๋ยวก็มีคนขอถ่ายรูปอะไรเงี้ยซึ่งซึ่งเพื่อนเข้าใจเข้าใจทุกคนแต่ว่าเพื่อนๆก็จะเรียกว่าช่วยกันดูด้วยเหมือนกันถ้าเกิดว่าคนไหนที่แบบตามเราอะไรเงี้ยเขาก็จะแบบบอกเราแล้วอะไรเงี้ย
ก็เป็นทั้งเพื่อนทั้งการในเวลาเดียวกัน
เพื่อนไปด้วยใช่ใช่ใช่
โอเคครับขอบคุณ
โอเคครับ
โอเคค่ะ
ครับ